ปฐมาวิภัตติท่านแสดงไว้แค่นี้ก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่หมดนะครับท่านจะแสดงแยกอีกทีหนึ่งครับนะ อังมะหีติวัตเตอังมะหีติปะทังอันว่าบทว่าอังมะหีวัตเตย่อมตาม ขึ้นสู่ที่234ครับตะวังมะมันจะนวา ส่วนนี้กี่บท สองได้ไงจะมีอยู่นั่นนะ สามบทตอนบาลี ตะวังมะมันติเอกัมปะทังจาติเอกัมปะทังนวติเอกัมปะ วิภัตยันตปะทวิภาคาวเสนามติปะทามิทังสุตันติทัตถัง ตะวังมะมันติเอกัมปะทังจาติเอกัมปะทังนวติเอกัมปะ วิภัตยันตปะทวิภาคาวเสนา แปลครับ ตะวังมะมันจะ ไม่มีจุดครับสูตรนี้ครับทุติยพัฒน์ไม่มีจุดนะตัวนี้ครับในสูตรไม่มีจุดนะ อันว่าการแปลงเป็นตะวังและมะมัง ทั้งหลาย ด้วย อันว่าการแปลงเป็นตะวังและมะมังทั้งหลายด้วย อันว่าการแปลงเป็นตะวังและมะมังทั้งหลายด้วย ต่อไปครับ ตุมหำหากลางแห่งตุมหาและมหาศัพท์ทั้งหลายนะครับบทที่ตามมานะครับ โน่นก่อนสูตรที่232ครับนะแต่ว่ามังสิมิจะนั่นนะครับนะ ตุมหามหากลางแห่งตุมหาและมหาศัพท์ทั้งหลาย ตุมหำหากลางแห่งตุมหาและมหาศัพท์ทั้งหลาย สวิภัตตินังอันเป็นไปกับด้วยวิภัต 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 ผลติย่อมมี ผลติย่อมมี อังมหิในเพราะอังวิภัต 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 นวาบาง นวาบาง เพราะอังวิภัต เพราะอังวิภัต แปลงตุมหะกับอังเป็นตะวัง แปลงตุมหะกับอังเป็นตวัง และแปลงอัมหะกับอังเป็นมะมังแปลง ตุมหะกับอังอังทุเยพัฒครับ แปลงตุมหะกับอัง เป็นตวัง และ อัมหะกับอังเป็นมะมัง และอัมหะกับ อังเป็นมะมัง บาง บาง ส่วนนี้เป็น อาเทสาที่สูตรอาวุตินิมนต์พร้อมกันครับ สาเพสังตุมหาอัมหาสัทธานังสาวิภตินังตวังมะมังอิเจเตอาเทสาโหนตินวายะถากมังอังมหิวิภติมเอเตอาเทสาอันว่าการแปลงทั้งหลายเหล่าตวังมะมังอิติคือตวังและมะมังตุมหาอัมหาสัทธานังแห่งตุมหาและอัมหาสัพทั้งสเพสังทั้งสวิภตินังอันเป็นไปกับด้วยวิภาตโหนติย่อม อังมหิในเพราะอังวิภาติมหิอันเป็นวิภาตยถากมังตามลำนวาบ้างเอเตอาเทสาอันว่าการแปลงทั้งหลายเหล่าตวังมะมังอิติคือตวังและมะมังตุมหาอัมหาสถานังแห่งตุมหาและสเพสังทั้งตัวสวิภตินางอันเป็นไปกับด้วยวิภาตโหนติย่อมอังมหิในเพราะอังวิภติมหิอันเป็นวิ ยถากมังตามลำดับนวา ตวังมะมังสรุปานาอิติอิติสามสรุปาในเอเตอาเทสา วิเศษณะของอาเทสาอาเทสาสุทธกตาในโหนติโหนติอาขยานตบนกตุวันสเพสังก็ดีสวิภตินางก็ดีวิเศษณะของตุมหาอัมหาสถานังตุมหาอัมหา สามีสัมพันธะในอาเทสานวาวิกปัฏฐายถากมังกิริยาวิเศษณะในโหนอังมเหียนิมิตตสตมีในโหนติวิภติมเหียวิเศษณะ ตวังมะมังสรุปานาอิติอิติสามสรุปาเนเอเตอาเทสาเอเต อาเทสาสุทธกตาในโหนติโหนติอาขยาตบนกตุวังสเพสังก็ดีสวิภตินังก็ดีวิเศษณะของตุมหาอัมหาสถานังตุมหาอัมหาสถานัง
สามีสัมพันธะในอาเทสานวา
นวาวิกปัฏฐายถากมังกิริยาวิเศษณะใน อังมเหียนิมิตตสตมีใน วิภติมหีวิเศษณะของ ตวังมะมังปัสสะตัวนี้อาศัยกิริยาตัวบังคับครับปัสสะมาจาก ทิสะธาตุอาปัจจัยหิวิภัตแปลงทิสะเป็นปัสสะแล้วก็ลบหิพัดทิ้งไปนะครับเห็นหิขึ้นมาทำเป็นไร ทิสะธาตุเป็นอากรรมหรือสกรรมเวลาเห็นเรียกหากรรมสีตุกเห็นเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับใส่ปัสสะมาบังคับตะวังกับมะมังไว้นะครับนะ ตะวังกันว่าท่านปัสสะจงดูตะวังซึ่งท่าน มะมังซึ่งเรานะครับ ครับก็ทีเดียวเลยครับนะ แยกประโยคก็ได้ครับนะ แปลไม่ต้องเสียเวลาทำไมนะ ตะวังแปลงตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจานวาส่วนมะมังแปลงอัมหากับอังเป็นมะมังด้วยตะวังมะมันจานวานะครับก็สำเร็จเลย นิมนต์ท่านดูกาเจนะเทียบเลยครับท่านลงเชิงอันไว้สู่ที่ใดครับ ตะวังมันจานวาเลข2กาเจนะอยู่สุดที่144เปิดดู อยู่หน้าที่42นะครับดูซิ มีไหม มีนะครับ ท่านบอกว่าในรูปทิฏฐิอยู่สุดที่ไรนะ2 3 4ตรงกันไหม ตรงนะ ตรง ครับต่อไปอ่านวุติเลยครับเหมือนกันไหม สาเพสังตุมหาอัมหาสถานังสวิภตินังตวังมะมังอิเจเตอาเทสาโหนตินวายถาสังขยังอังมหิวิภติม แตกต่างที่ไหนครับ ที่เดียวใช่ไหมครับ ต่อไปตัวอย่างเหมือนกันไหม เหมือนกันแต่ว่าตัวอย่างเป็นปัสสติครับใช่ไหมครับถ้าปัสสติขึ้นมาทำเป็นนามโย บุคคลว่าบุคคลปัสสติย่อมเห็นตะวังซึ่งท่านมะมังซึ่งเรานะ แสดงว่าเหมือนกันนะครับ นวาบ้างหมายถึงว่ารูปที่แปลเป็นอย่างอื่นก็มีเช่นตังมังนะครับนะ นิมนต์ครับมาดูทำตัวรูปนะครับ เรายังไม่ได้ทำตัวรูป ตะวังนะ นิมนต์ครับบริกรรมสูตรก่อน พออังวิพานแปลงตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจันนวาพออังวิพานแปลงตุมหากับอังเป็นตะวังตะวังมะมันจันนวาพออังวิพานแปลงตุมหากับอังเป็นตะวังตะวังมะมันจันนวาพออังวิพานแปลงตุมหากับอังเป็นตะวังตะวังมะมันจันนวาพออังวิพานแปลงตุมหากับอังเป็นตะวังตะวังมะมันจันนวาพออังวิพานแปลงตุมหากับอังเป็นตะวังตะวังมะมันจันนวาพออังวิพานแปลงตุมหากับอังเป็นตะวังตะวังมะมันจันนวาพออังวิพานแปลงตุมหากับอังเป็นตะวังตะวังมะมันจันนวาพออังวิพานแปลงตุมหากับอังเป็นตะวังตะวังมะมันจันนวาพออังวิพานแปลงตุมหากับอังเป็นตะวังตะวังมะมันจันนวาพออังวิพานแปลงตุมหากับอังเป็นตะวัง ตะวังมะมันจันนวามพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตะวังตะวังมะมันจันนวามพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตะวังตะวังมะมันจันนวามพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตะวังตะวังมะมันจันนวามพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตะวัง พออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจันนวามพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจันนวามพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจันนวามพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจันนวามพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจันนวามพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจันนวามพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจันนวามพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจันนวามพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจันนวามพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจันนวามพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจันนวามพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจันนวามพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจันนวามพออังวิพาน ด้วยตะวังมะมันจันนวาตะวังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานกามันเถทุติยามพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตะวังตะวังมะมันจันนวาสำเร็จรูปเป็นตะวังแปลว่าซึ่งท่านสู่ท่านยังสิ้นท่านตลอดท่านกะท่านเฉพาะตะวังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานด้วยกามันเถทุติยามพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจันนวาสำเร็จรูปเป็นตะวังแปลซึ่งท่านสู่ท่านยังท่านสิ้นท่านตลอดกะท่านเฉพาะท่านตะวังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานกรรมเถทุติยาพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตะวังตะวังมะมันจันนวาสำเร็จรูปเป็นตะวังแปลว่าซึ่งท่านสู่ท่านยัง กะท่านเฉพาะท่านตะวังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานด้วยกรรมเถทุติยาพออังวิแปนตุมหากับอังเป็นตะวังด้วยตะวังมะมันจันนวาสำเร็จรูปเป็นตะวัง ซึ่งท่านสู่ท่านยังท่านสิ้นท่านตลอดกะท่านเฉพาะท่านตะวังสำเดิมคือตุมหาลังตุมหาลงอังทุติยาวิพานกัมมันเถทุติยาพออังวิพานแปลงตุมหากัมอังเป็นตะวังตะวังมะมันจันนวาสำเร็จรูปเป็นตะวังแปลว่าซึ่งท่านสู่ยังท่านสิ้นท่านตลอดท่านกะท่านเฉพาะ ต่อไปมะมังสำเดิมคืออัมหาลังอัมหาลงอังทุติยาวิพานกัมมันเถทุติยาพออังวิพานแปลงอัมหากับอังเป็นมะมังตะวังมะมันจันนวาสำเร็จรูปเป็นมะมังแปลว่าซึ่งข้าพเจ้าสู่ข้าพเจ้ายัง ตลอดข้าพเจ้ากะข้าพเจ้าเฉพาะข้าพเจ้ามะมังสำเดิมคืออัมหาลังอัมหาลงอังทุติยาวิพานกัมมันเถทุติยาพออังวิพานแปลงอัมหากับอังเป็นมะมังตะวังมะมันจันนวาสำเร็จรูปเป็นมะมังแปลว่าซึ่งข้าพเจ้าสู่ ยังข้าพเจ้าสิ้นข้าพเจ้าตลอดข้าพเจ้ากะข้าพเจ้าเฉพาะ มะมังสำเดิมคืออัมหาลังอัมหาลงอังทุติยาวิพานด้วยกัมมันเถทุติยาพออังวิแปลงอัมหากับอังเป็นมะมังตะวังมะมันจันนวาสำเร็จรูปเป็นมะมังแปลว่าซึ่งข้าพเจ้าสู่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าสิ้นข้าพเจ้าตลอดข้าพเจ้าข้าพเจ้าเฉพาะข้าพเจ้ามะมังสำเดิมคืออัมหาลังอัมหาลงอังทุติยาวิพานกัมมันเถทุติยาพออังวิพานแปลงอัมหากับอังเป็นมะมังตะวังมะมันจันนวาสำเร็จรูปเป็นมะมังแปลว่าซึ่ง สิ้นข้าพเจ้าสิ้นข้าพเจ้าตลอดข้าพเจ้ากะข้าพเจ้าเฉพาะข้าพ สูตรตะวังมันจันวาเพราะอังวิพาทแปลงตุมหากับอังเป็นตะวังแล้วก็แปลงอัมหากับอังเป็น มะมังแต่บ้างนะครับแสดงว่ามีรูปอย่างอื่นอีกนะครับพอยันต่อไปท่านแสดงสูตรต่อไปครับเมื่อแสดงรูปอื่นครับ สูตรที่235ครับตัง มะมังมะหินะครับตัวนี้ตัดบทเป็น2บทตังมังบทหนึ่งแล้วอังมะหิ บทหนึ่งนะครับแสดงว่าสูตรนี้มีอยู่2บทตัดบาลีครับนิมนต์ตังมันติเอกังปะทางอังมะหิติเอกังปะทางวิภัตยันตปะทวิภาควเสนทวิปัทมิทางสุตันติทัตธรรมตังมันติเอกังปะทางอังมะหิติเอกังปะทางวิภัตยันตปะทวิภาควเสนทวิปัทมิทางสุตันติทัตถพังแปลสุดครับตังมังอันว่าการแปลงเป็นตังและมังทั้งหลาย ตังมังอันว่าการแปลงเป็นตังและมังทั้งหลาย ตังมังอันว่าการแปลงเป็นตังและมังทั้งหลาย อันว่าการแปลงเป็นตังและมัง ทั้งหลายนะครับ ตังมังอันว่าการแปลงเป็นตังและมังทั้งหลาย ตุมหำหากังแห่งตุมหะและอมหาศัพท์ทั้งหลาย ตุมหำหากังแห่งตุมหะและมหาศัพท์ทั้งหลาย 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 สวิภัตตินังอันเป็นไปกับด้วยวิภัต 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 โหนติย่อมมี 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 อังมหิในเพราะอังวิภัต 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 แปลด้วยอัตนะครับ เพราะอังวิภัต เพราะอังวิภัต แปลงตุมหะกับอังเป็นตัง แปลงตุมหะกับอังเป็นตัง และแปลงอัมหะกับอังเป็นมัง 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 สูตรนี้เป็น อาเทสวิธิสูตรนะครับอาเทสวิธิสูตร วุตินี่หมดเลยครับ สัพเพสังตุมหะอัมหาสัทธานังสวิภัตตินังตังมังอิเจเตอาเทสาโหนติยะถากมังอังมหิวิภัตติมหิสัพเพเข้าไปเอเตอาเทสาอันว่าการแปลงทั้งหลายเหล่านี้ตังมังอิติคือตังและมังตุมหะอัมหาสัทธานังแห่งตุม อัมหาสัพทั้งหลายสัพเพสังทั้งปวงสวิภัตตินังอันเป็นไปกับด้วยวิโหนติย่อมมีอังมหิในเพราะอังวิภัตติมหิอันเป็นวิ ยะถากมังตามลำเอเตอาเทสาอันว่าการแปลงทั้งหลายเหล่านี้ตังมังอิติคือตังและ ตุมหะอัมหาสัทธานังแห่งตุมหะและอัมหาสัพทั้งสัพเพสังทั้งตัวสวิภัตตินังอันเป็นไปกับด้วยวิโหนติย่อมมีอังมหิในเพราะอังวิภัตติมหิอันเป็นวิ ยะถากมังตามลำตังมังสรุปานาอิติอิติสามสรุปาเนเอเตอาเทสาเอเต อาเทสาสุทธกตาในโหนติโหนติอาขยาตบนกตุวังสัพเพสังก็ดีสวิภตินังก็ดีวิเศษณะของตุมหาอัมหาสถานังตุมหาอัมหาสถานสามีสัมพันธะในอาเทสายถากมังกิริยาวิเศษณะในหนอังมเหนิมิตาสตมีในหนติวิภติมเหวิเศษณะของ ตังมังสรุปานาอิติอิติสามสรุปาในเอเตอาเทสาเอวิเศษณะของอาเทสาอาเทสาสุทธกตาในโหนติโหนติอาขยาตบนกตุวังสัพเพสังก็ดีสวิภตินังก็ดีวิเศษณะของ ตุมหาอัมหาสถานังสามีสัมพันธะในอาเทสายถากมังกิริยาวิเศษณะในหนอังมเหนิมิตาสตมีในโหนติวิภติมเหวิเศษณะ ตัวอย่างครับตังซึ่งท่านมังซึ่งข้าพเจ้า ตังศัพท์นี้นะครับแปลงสือใช้เยอะด้วยนะครับแล้วไปปนกับตะศัพท์ใช่ไหมครับเพราะเวลาแปลต้องดูให้ดีว่าควรเป็นตะศัพท์หรือควรเป็นตุมหาศัพท์นะครับนะ ถ้าตุมหาศัพท์ไม่ต้องโยกนะใช่ไหมครับนะตังซึ่งท่านได้เลยครับแต่ถ้าตาศัพท์ก็ส่วนใหญ่จะโยกสำนามเข้ามาใช่ไหมครับเวลาแปลต้องดูนิดหนึ่งครับว่า เป็นตาศัพท์หรือเป็น ตุมหาศัพท์นะ อ่านมนต์ครับทีนี้ก็มาดูกัจจนะเลยครับ ตัวนี้เชิงอ่านท่านลงไว้เลขที่อะไรครับ เลข3กัจจนะอยู่สุดที่อะไรครับ143ลองมาดูครับว่าตรงกันไหมนะครับ143หน้า41นะ ในวัฒนุทิอยู่สุดที่ไร235ตรงไหมดูที่ ตรงแสดงว่าใช้ได้อยู่ครับนะ นิมนต์ครับดูวุติเลยครับว่าเหมือนกันหรือต่างกันตรงไหน สาเพสังตุมหาอัมหาสัทธานังสวิภตินังตังมังอิเจเตอาเทสาหน ยะถาสังขยังอังมหิวิภติมตำแหน่งเดิมใช่ไหมครับยะถากมังกัจจนะนิยมใช้ ยะถาสังขยังแต่รูปทินิยมใช้ยะถากมังแต่ว่าบางที่ก็ใช้ยะถาสังขยังเหมือนกันนะครับในรูปทินะครับใช้มีอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ตัวอย่างก็ตัง มังส่วนอังมหินะครับนะในกัจจนะมีใส่คำถามมาให้ด้วยแต่ว่ารูปทิไม่ต้องใส่แล้วเพราะไม่ยากครับนะ ก็ตัดออกไปเลยครับ ทีนี้ก็นิมนต์กลับมาดูทำตัวรูปเลยครับตังกับมังครับ ครับบริกรรมแถว พิเศษก่อนครับ พออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตังด้วยตังมะมังมะเหียมพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตังตังมะมังมะเหียมพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตังตังมะมังมะเหียมพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตังตังมะมังมะเหียมพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตังตังมะมังมะเหียมพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตังตังมะมังมะเหียมพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตังตังมะมังมะเหียมพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตัง ตังมะมังมะเหียมพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตังตังมะมังมะเหียมพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตังตังมะมังมะเหียมพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตังตังมะมังมะเหียมพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตังตังมะมังมะเหียมพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตังตังมะมังมะเหียมพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตังตังมะมังมะเหียมพออังวิพานแปนตุมหากับอังเป็นตัง ตังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานด้วยกรรมันเถนทุติยาพออังวิแปนตุมหากรรมอังเป็นตังด้วยตังมะมังมะเหียสำเร็จรูปเป็นตังแปลซึ่งท่านสู่ท่านยังท่านสิ้นท่านตลอดกะท่านเฉพาะท่านตังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานกรรมันเถทุติยาพออังวิพานแปนตุมหากรรมอังเป็นตังตังมะมังมะเหียสำเร็จรูปเป็นตังแปลว่าซึ่งท่านสู่ยังท่านสิ้นท่านตลอดกะท่านเฉพาะท่านตังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานกรรมันเถทุติยาพออังวิพานแปนตุมหากรรมอังเป็นตังตังมะมังมะเหียสำเร็จรูปเป็นตังแปลว่าซึ่งท่านสู่ยังท่านสิ้นท่านตลอดกะท่านเฉพาะท่านตังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานกรรมเถทุติยาพออังวิพานแปนตุมหากรรมอังเป็นตังตังมะมังมะเหียสำเร็จรูปเป็นตังแปลว่าซึ่งท่านสู่ยังท่านสิ้นท่านตลอดท่านกะท่านเฉพาะตังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานด้วย พออังวิพานแปนตุมหากรรมอังเป็นตังตังมะมังมะเหียสำเร็จรูปเป็นตังแปลว่าซึ่งส่วนท่านยังท่านสิ้นท่านตลอดกะท่านเฉพาะท่านสำเดิมคือตาล้างตาลง ตังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานด้วยกรรมเถทุติยาพออังวิแปนตุมหากรรมอังเป็นตังด้วยตังมะมังมะเหียสำเร็จรูปเป็นตัง ซึ่งท่านส่วนท่านยังท่านสิ้นท่านตลอดกะท่านเฉพาะท่านตังสำเดิมคือตุมหาล้างตุมหาลงอังทุติยาวิพานกรรมเถทุติยาพออังวิพานแปนตุมหากรรมอังเป็นตังตังมะมังมะเหียสำเร็จรูปเป็นตังแปลว่าซึ่งส่วนท่านยังท่านสิ้นท่านตลอดกะท่านเฉพาะมังสำเดิมคืออัมหาล้างอัมหาลงอังทุติยาวิพานด้วย พออังวิพานแปลงอัมหากรรมอังเป็นมังด้วยตังมะมังไม่สำเร็จรูปเป็นมังแปลว่าซึ่งข้าพเจ้าสู่ข้าพเจ้ายัง สิ้นข้าพเจ้าตลอดข้าพเจ้ากะข้าพเจ้าเฉพาะข้าพ มังสำเดิมคืออัมหาลังอัมหาลงอังทุติยาวิพานกรรมเถนทุติยาพออังวิพานแปลงอัมหากับอังเป็นมังตังมะมังมะเหสำเร็จรูปเป็นมังแปลว่าซึ่งข้าพเจ้าข้าพเจ้ายังข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเฉพาะข้าพเจ้าสำเดิมคืออัมหาลังอัมหาลงอังทุติยาวิพานด้วยกรรมเถนทุติยา อังวิพานแปลงอัมหากับ ด้วยตังมะมังมะเหสำเร็จรูปเป็นมังแปลว่าซึ่งข้าพเจ้าข้าพเจ้ายังข้าพเจ้าสิ้นข้าพเจ้าตลอด กะข้าพเจ้าเฉพาะข้าพเจ้า สูตรตังมะมังมะหิเพราะอังวิพาทแปลงตุมหากับอังเป็นต่างแปลงอัมหากับอังเป็นมังนะครับสองรูปนี้นิยมใช้เหมือนกันนะครับใช้เยอะเหมือนกันนะ